เจ้าไปเฮ็ดหยังไงผู้ใด เพิ่นด่าเจ้า อืม อ๋อมาทำไมเจ้าเจ็บว่าก่อยบ่
วันนี้ก็ขนมจีนอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำยาอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
วันนี้ได้น้ำยาอะไร
เอาทายสิ
ฮะ
ทายสิ
นี่เดี๋ยวน้ำยาปลาย่าง
น้ำยาปลาย่า
น้ำยาปลาย่างค่ะพี่น้องค่ะสลับกันเห็ดเนาะจ้ะเทเลยเนาะยายเนาะมาแม่เจ้า
ง เออเทเลยเทเลย ไปหาหมองนั่งก่อน
ไปเทเลยได้ปลา
โอ้ตอนปลาแม่แพท ปลาย่างเจ้าย่างจังไหนนี่
โอ้
เจ้าไปตากแดดย่างละตากแดดบ่แพท
อ่า อ่าพี่น้อง
มันจังกรอบติโอ้พี่น้อง
พี่น้องค่ะ อลังการอีกแล้วจ้า
แซ่บอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะวันนี้ได้น้ำยา ป่าย่างนะพี่น้องค่ะ
น้ำยาปลาปลาย่างบ่แพท
อืมมาค่ะแซ่บๆน้ำกันจ้าเต็มถาดคือเก่าพี่น้องค่ะบรรยากาศหลังบ้านลมๆเย็นๆมาลุย
แต่แซ่บ โอ้อยากแล้วพี่น้องค่ะเห็นผักอีตู
เรื่องเอาบอกพี่มาห้อยเนาะยะเนาะ
หืมลมแห้ง ทางตาคน
ลุย
เริ่มยังก่อนมาห้อย
บักพริก
โอ้ นี่เด็กกินลงไป <laughs> มาได้ค่ะพี่น้องมาเสียๆน้องแพทน้ำไม่นวดจ้า จะเปิดงานใส่ส่วนเปิดงานใส่มืออ่ะ มันมาแล้วถ้าเบิ้งก่อยเจ้ากินสามคำ
โอ้ยตำ นี่แหละ
เจ้าไปเฮ็ดยังไงผู้ใด เพิ่นด่าเจ้า นี่ อืม อืม หอมเนาะ
ความประหยัด
หอมปลาย่างพี่น้องค่ะ
ของดาวตะกัน พี่น้องได้ยินป่ะคะ
เพิ่นด่าเจ้า อืม จับ
หวานมากเลยค่ะ
อืม อืมมาทำไมจะเจ็บว่าก่อยบ่
มันซินบ่
ไม่เจ็บว่าข่อยบ่เอิ่นบ่มาทำไม มาได้ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฟังไทยฟังเล่าทั้งต่างประเทศมาจะแสนน้ำไผ่น้ำนวลจากขอบคุณคอมเมนต์และกำลังใจมากเลยนะคะพี่น้องค่ะ อันปลาย่างไหมจ๊ะ พี่น้องลองได้จ้ะหอมอร่อยเนาะแพนเนาะ
ตัวใหญ่ๆเลย
หอม หอมปลาจ้ะ อืม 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 มะเขือพวง
หวานมาเป็น
อืม
พวงเลย
อืม ก็ อืม
คำใหญ่ๆโปมๆห่วย มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืม โอ้ดับบ่คำไง ปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง หอมไหมจ๊ะ ซื้อปลามาแล้วทำความสะอาด แล้วก็ไปย่างไฟด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ย่างไฟเลยแล้วเอาไปตากแดด ให้ตัวมันแข็งจ้ะ ให้ตัวปลามันแข็งแล้วเรามาแกงมันก็จะไม่เละจ้ะพี่น้องค่ะ เสียบ อืม
เส้นนะคุณ
อืม อืม หลอดข้อคือว่าอักเสบเนาะ หืม ข่อยข่อยไหม ข่อยห้องแห้งซื้อข่อยกับหลอดข้ออักเสบ
มันเกินจุดอักเสบแล้ว
ข่อยหมายความว่า ข่อยนี่ไม่แพท เวลาข่อยห้องแห้งยังมีเสียงเสียงไหม มัน มันคือเสียงข่อยสิแหบไหม
แต่จะผสมเสียงดูเนาะ
อืม บ่แม่นข่อยจะไปสอบน้ำบ้านซะบ่
จะต้องซ่อมคือเล่าทุกมือเด้ ย้ำแรงเอารถ ได้แต่ขัน
อืม หอม พี่น้องจะรู้ฟินเลยนะจ๊ะที่เคยกินน้ำยาปลาย่าง
พี่น้องก็แนะนำมาแล้วก็น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวบอกพี่น้องสั่งแล้ว
แม่นบ่
สั่งแล้วสั่งแล้ว
น้ำเงี้ยวกับอัน ย่างกว่า อัน แกงเขือหวาน
อืม
อ่ะ อืม แกงเขือหวานกินกับขนมจีนพะนะพี่น้องวะอืมพี่น้องคะลมอืม
ลมแห้ง
ให้พี่น้องดูก่อนจ้าเฮ้ยเนาะ
หืม
ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องเมืองแดดบ่
หลังบ้าน ถึงแดดแค่ไหนก็ลมแล้วก็ เย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ เด็ด อืม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้อยๆนี้นะไม่ได้พี่น้องหาฝากไปกด support YouTube หน่อยนะคะช่องกินกับแพทเด้อจ้าพี่น้องหา
อืม จับ แกงปลาด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ
อืม
แกงปลา อร่อย แกงปูมันนั่นก็แซ่บมาแผ่นเนาะ อร่อยคนละรสชาติจ้ะ
อันนี้จะออกลาวๆ
ไม่นวลชอบ
อ๋อเบอร์ดีเลยครับปุ่น
ไม่นวลชอบแล้วล่ะ อืม อืมเขือพวง มาเป็นพวงค่ะ
สะระแหน่
หอม คือพอสมัยอันบุญแจกเขาเนาะแพ่เนาะเขาเจ้าแกงน้ำยาปลาย่างแบบนี้พี่น้องค่ะงามมีบุญกฐินบุญหยังเขาเจ้าสาปลาสลอกกับมะ เอื่นกันมาจอยกันเนาะแพ่เนาะ คั่วปลาไปตากให้ปลาย่าง
เฮ็ดปลาย่างเฮ็ดปลาแดก
น้ำยา น้ำยาปลาย่างเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพี่น้องค่ะ สมัยแต่เป็นนวดเป็นสาวสำหน่อยเป็นเด็กน้อยจะบ่ค่อยได้ลงทุนหลายได้แพทจนมากจะหากินหาเองมะ ปลากับปลาเจ้าของมะ ผักกับหาเก็บน้ำทงน้ำทาแม่จ่ายยามมีงานบ่ค่อยได้ซื้อได้แพท
สมัย สมัยเป็นเด็กน้อย
อืม ก็เป็นว่าเดี๋ยวไปหาซื้อเก็บผักน้ำทงน้ำทาผู้บ่าวผู้สาว
เดี๋ยวนี้
ถือได้ผู้ละกับตา เก็บผักเมก
นั่นเลยความหลัง
อืม ผักกระเดา ไหนถามปะ
สมัยเป็นเด็กน้อยมันสมัยเฒ่า
เพื่อนำพี่น้องนะแบบ
อืม พี่น้องมากินโหลดบ่เบื่อดอก สึกเขาทางเลยพี่น้องคะ
จับ <laughs> จับด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ พี่น้องคอมเมนต์และรับชมอยู่เป็นหมู่ก็ดีใจสุดๆนะคะพี่น้องค่ะ เป็นว่ากระนำแพ็กกับบ้างเอา อืม อืม
แซ่บ
แซ่บๆพี่น้องค่ะ อืม หัวกระชายพี่น้อง แซ่บ
น้ำยากบย่างก็แซ่บด้วยพี่น้องค่ะกินฮัตตุ๋ยมัน
หัวกระชาย อืมหอม อืม
แซ่บ
มันน่ากินใบบักหูด ใบมะกรูดอร่อยค่ะ อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะมันกระอิ่มนะนะจ๊ะถ้ากินมุมมามกินบสุภาพต้องขอโทษขอไปหลายๆประกันไม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ